วันนี้จะเป็นขากลับแล้วก็กำลัง เดินทางกลับ ไปสู่ ประเทศไทยนะฮะจะเข้าทาง ปาดังเบซาร์ เหมือนกับ วันแรกที่เราเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไป ตามหาร้านลับกันนะฮะ ที่มาเลเซีย เป็นอาหารเช้าเนาะ ที่ คน คนที่นี่เขา พามา เลี้ยง เข้ามาลึกเลยเนี่ย
Kopi sejuk. Kopi orang pen.
Kopi sejuk.
Ah,
Ah, kita nak ais kot, kopi ais tak bersusu.
Kopi O I
Oh, ais ah.
D. Dua, dua, dua.
Dua dua.
Dua.
Kopi
Kopi biasa ais.
Ah, kopi pandan dia buat.
Oh.
Tengok.
Cuma ayam ayam. Ayam pandan, ayam pandan ni.
Ayam pandan.
Macam ni. Ayam pandan ni macam ni.
Oh.
Ah, ayam pandan dia dia dia
Hmm.
Semua ada nasi lemak.
pelosok dengan dengan daun pandan.
Oh.
Nasi lemak นะฮะ
Ah.
Eh.
โอเค
Macam ni lah sedap. Macam telur dengan
อ่า
telur ayam.
อ๋อ cukup set ya ni.
Ha?
Cukup set ya lah. Set ya.
Ah, set dia. Ha. Panjang pantai lah tu. Ah, di, di Johor sikit lah, tak tak bagi sampai
บำรุงฮะ
mana.
บำรุงรักษา
เนี่ย
Apa ni? Dek. Eh.
พริกไทยดำพริกไทยดำ
Mai.
นี่พริกตีแดง
เย็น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 
Ha.
โอ้ เอาที่ ยกล้อยกล้อ
Okey sendiri. Okey sendiri mata ni. Ha.
อ่ะ
Okey ni ya. Okey.
นี่จะเป็น ข้าวที่เรากินนะ
Ah, ni nasi lemak, nasi
Nasi lemak nasi kukus
Nasi lemak
dia.
Lima.
kukus
Ah, nasi lemak kukus ada
โต๊ะโต๊ะว่ายโต๊ะว่าย
ni ada air, air air yang daun apa dah.
เป็นข้าวมันฮะ
Ada ada patung ke orang, orang Melayu
นึ่ง
อันนี้คือ
kita.
Ni kepuk orang India tu, panggil apa tu?
Patung patung nasi lemak.
Papeda.
อ๋อปลาตุ้มเส้นหมด
Eh, panggil apa? Bukan.
Ah, patung nasi lemak.
ดะ
India.
Nasi lemak buah bidara.
อืม
Hmm.
อ๋อปลาตุ้ม
Ah.
Hmm. Kedawi ya tu.
Ha?
Acak kat Kedawi.
Ah, acak ada buat lah ni.
Ya.
Terima kasih cikgu kita.
Okey, sama-sama.
Oh. Ya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ah.
Nanti kita nanti balah balik ke cikgu berat-berat di Saiburi.
Ah.
Ya. <laughs> อ่านะครับก็นี่ก็เป็น ผู้ดูแลเรานะฮะใน
Ha. Sip ni.
ทริปครั้งนี้นะครับ ทั้ง ให้ที่พักของเรานะครับอ่าแล้วก็อาหาร หลายๆมื้ออ่า terima kasih banyak-banyak แล้วก็เบลเล่
Ini sekali lagi abang kita.
Oh, sama-sama kita terima kasih juga kita punya ni pen kru dia.
<laughs>
มาเยอะ
Ah.
เออ
Ah.
ขอบคุณมากเยอะๆ
ขอบคุณมากเยอะๆเดี๋ยวเราเจอกันที่สายบุรี
Saiburi.
โอเค ต้องขอบคุณนะ เจ๊กูของเรานะครับเป็นคุณครู ของที่นี่นะครับเขาเป็นคนที่ นำอยู่ข้างหน้าตอนนี้อ่า เขาเป็นคนที่ปั่นจักรยานทัวริงเหมือนกัน ก็คือรอบนี้เนี่ยเขา มาดูแลพวกเรา หลายๆเรื่องด้วยกันทั้งอาหารการกิน ที่พักครับเขาจัดการให้หมดเลย รู้สึกเกรงใจมากครับก็ ขอบคุณเขาเป็นอย่างมากนะครับ โอกาสหน้านี้เราเชิญเขาไปที่สายบุรี ไป ร่วมปั่นกับเรา โห เออสวยอ่ะ สบายดี <laughs> เออ ที่มาเลเซียเนี่ยถ้าเป็นเส้นรองเนี่ย ไหลทางก็จะไม่มีนะครับก็ จะต้อง ชิดขอบให้มากที่สุดนะครับเพราะว่า รถมันเยอะนะเนี่ย เก๊นี่ อ๋อก็นี่ดอก พักแป๊บนึง Kak Betis ta. <laughs> Betis panas ta. Mana? Ah, sekejap. <laughs> ไอ้ร้านขนม Sekejap. เดี๋ยวลองซื้อขนมที่บ้านเราไม่มี ชอบกินมากโรตีปอง ว่าโรตีปอง มันจะเคี้ยวหนึบ ก็จะมี เรียกว่า ลูกเกดอยู่ตรงกลางอร่อยนะ มีมาเลที่เดียว
Uncle boleh top up ah?
คือสมัยเด็กๆเนี่ยเวลา พ่อแม่ไปมาเลเขาจะซื้อมาฝาก
Uh, di ya. Masuk terus.
มีของดอง ของดองนี่พวกของดองเยอะ Berapa?
Uh, tiga ringgit tiga puluh sen.
Kita ni dua puluhห้าya. Ya. Ai dah ai.
Kosong satu enam.
Ai ai. กินน้ำเก๊กฮวยดีกว่า แกขวยแกขวย น้ำดอกไม้
อ่า
ฮะ
เราก็มา
เส้นนี้จะเป็น
Tok Mek, Tok Mek.
อ๋อตัวเมฆ
เส้นไป
Tok Mek.
อืม
Anak dia dia buat, dia buat.
วังประ จัน สตูล
อืม
Tapi nak ไปเขาจะใต้สุดอาเซียนเหรอ
เออน่าไป
นั่น
เอเชียอาเซียน
อ๋อเอเชียใต้สุดเอเชีย มีเสียงเยอะนะแล้วมาจากใต้สุดสยาม
เส้นนี้จะเป็นเส้นที่ทะลุไปทาง วังประจันสตูลนะ เนี่ย เป็นภูเขาสูง อากาศดีมาก เย็นสบายแล้วก็มีทุ่งนาอยู่ ข้างล่างนะ สวยมาก สวยมาก บรรยากาศดีมาก
Pokok eh, biru tu pokok. Ah, tinggi tu Bukit Cabar.
อ๋อ
Ah, Bukit Cabar tu satu bukit tu boleh naik atas.
นี่คือภูเขาเอาภูเขาลูกนั้นครับ
Ah,
ไอ
ว่า
boleh naik, naik
อ่าใช่แล้ว เท
makan sana,
อ่า
pemandangan tu tasik. Ni tasik ni nam- boleh nampak.
อ๋อ
อ๋อ boleh naik
Boleh jalan kaki ke basikal atau apa?
Apa dia? Dah kena uh, hiking lah.
อ๋อ hiking อ่ะ
Hiking เหรอ
Ah.
แต่เป็นเหมือน
ศูนย์ฝึก
ศูนย์ฝึกอ่ะมันฝึกเหมือนลักษณะของเข้าค่ายนะก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่เป็นกิจกรรม
อ่า
adventure อย่างนี้มันก็ด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นจักรยานเสือภูเขาที่ไว้
ปั่น
ปั่นทำกิจกรรมในพื้นที่ตรงนี้ซึ่งอยู่รอบๆมีภูเขา
อ่า
มีพื้นที่ธรรมชาติที่ทำกิจกรรมได้เยอะแต่มันก็จะมีอย่างอื่นอีกเช่นปีนเขาเล่นในคายัก
โอ้โห
อะไรต่างๆเนี่ยก็เต็มไปหมดแล้วก็ทุกทุกรัฐก็จะมาส่งเด็กมา
ที่นี่นะ
ทำกิจกรรมที่นี่
เออดีนะ
อ่า เนี่ยเป็นลานกิจกรรม ไอเสาที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นเสาของแต่ละรัฐแต่ละรัฐที่มาทำกิจกรรมร่วมกัน
ก็ อ๋อ
อันนี้มันเป็นเหมือนสเปซหนึ่งให้กับเด็กทำกิจกรรมในช่วง
ก็ ใช่
อาจจะเป็นผมไม่แน่ใจว่าช่วง
วันหยุดหรือว่าอะไรพวกนี้นะ
วันหยุดหรืออะไรก็ตามแต่ว่ามันเป็นเหมือนค่ายลูกเสือ
เออ ดีเนาะ
อ่า
คือถ้าเปรียบเทียบง่ายก็คือเป็นค่ายลูกเสือเหมือนบ้านเราแต่มีกิจกรรม
แต่ว่าวิธี แต่วิธีคิดของเขาเนี่ยมันแตกต่างกันเราเนี่ยพยายามจะใส่วิธีคิดการฝึกแบบ
อ่ะ
training แบบทหาร
อ่ะ
เข้ามาในระบบลูกเสือแต่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่
Sini gapo ni?
กระโดดเอาปะ
กระโดดร่มไอ้กระโดดร่ม
หอสูง
กระโดดหอสูง
อ๋อกระโดดหอนะ
ฮัลโหล
เนี่ย โหสุดยอดมากเลยเนี่ยมีกิจกรรม
Sekejap tu.
มีกระโดดหอนะ
มันมีโดดหอกับโรยตัว
โดดหอโรยตัว
แล้วก็ปีนบันไดลิง
บันไดลิง
บันไดลิงตัวนู้น
อ่ะ แล้วก็ข้างหน้าเมื่อกี้จะเป็นปีนเขานะ
เขาจำลอง
แล้วก็ มีเรือคายัก
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
อันนี้น่าอันนี้น่าจะเล่นบีบีไหมอ่ะ
น่าจะ เพราะมีนี่นี่อยู่เอาไว้หลบไว้อะไร
มันเป็นโกเหรอ
บีบีกันหรือว่าเพนบอลมันไม่ใช่สนามเอ้ย
ไม่ใช่โปโลนะ
ไม่แน่ใจ
แต่มีโกอยู่ต้องถาม
นี่โก้อยู่นะ
Sebelum ni dia main tu nama kode ya.
อ๋อบีบี
Ha, kenalah pakai apa lah.
อ๋อบีบีกัน
Dah petah lah. Lepas tu uh, polis Malaysia tak lagi. Dia takut masuk mata dia salah guna lah. Ha, tu.
อ๋อนะ
แล้ว
Ha, kita naik ada, ha, kita turun pun ada.
ตัวนั้นจะเป็น
Ha. Ada semua cikgu yang ha,
โดดหอ สูง
อ่า
buat. Situ
ก็คือ โหน สลิงลงมา
ada mesti ada dua belas orang cikgu situ.
อันหนึ่งก็จะเป็นโรยตัว
Oh, oh di sebelah satu pun ada lagi sebelah sebelah satu.
อ่าแล้วก็เดินบันไดลิง
Satu ahad.
Oh.
สามรายการ
Satu ahad ada akan buat.
Oh, เสาร์อาทิตย์
Ha.
แล้วก็
Pasien tak ada main-main.
อันนี้ก็จะ
Ha?
เป็น Satu
Satu satu ah.
Satu nah, satu.
Benar Allah tu ya buat lah.
Eh, macam mana buri ada main buat dulu.
Hmm.
Tapi dia buat surat lah, maknanya dia
อ๋อ
จริง boleh.
proper. Ha, maknanya seratus seratus lah.
วาโต้แก
Laki seratus, perempuan seratus, sini.
ที่จริงเนี่ย เราน่าจะมีการทำร่วมกันระหว่างเอ่อทางนี้กับทางฝั่งไทยเนาะเช่นโรงเรียนพวกโรงเรียน เอกชนสอนศาสนา
Kalau hari dia tu kita boleh lah minta naik atas tu.
ต่างๆเนี่ย เอ่อโดยเฉพาะเด็กประมาณ
Naik atas tengok tapi
ผมว่ากิจกรรมแบบเนี้ย มันได้ถึงเด็กมสามมสี่ถึงมหกด้วย
tak ada siapa ni.
อืมมหกได้ใช่
ซ้ำยังได้ แล้วก็ มันเป็นหนึ่งมันเป็นเหมือนกันแลกเปลี่ยนอ่าเอ่อ
นักศึกษาละ กิจกรรม
ระหว่างเด็กๆกันนะได้รู้จักกันนะมันเป็นเหมือน
culture รู้จักกัน
Tu dia benda
พื้นที่การแลกเปลี่ยนกิจกรรมร่วม
obstacle tu.
ใช่
กันต่างๆน่าสนใจมากที่จะมาทำ
Halangan. Larian berhalangan satu.
กิจกรรมที่นี่
อืม
Kan mesti ada topi, mesti ada ni.
อ่า
Memang tu
คือแต่ละรัฐเขาก็จะมีที่แบบนี้นะ
ha, wajib lah.
มี
ให้
มีจักรยาน
เด็กนักเรียนอะไรมา
ก็เป็นเหมือนศูนย์ที่เขาให้เด็กทำกิจกรรมนะ อ่า adventure ทั้งหลายมีจักรยาน นะแล้วก็มี อ่าปีนเขาล่องแก่ง
Ni tempat makan dah.
ตัวนี้ก็จะมีเป็นที่ปีนเขานะครับ ก็จะให้ เด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมที่นี่เนี่ยได้ทำกิจกรรม สนุกสนานนะครับ เป็นกิจกรรม แนว adventure มันก็จะมีเรือคายักนะฮะ ให้เด็กได้พายด้วย <laughs> เมืองไหหนาน อ๋อวางเกลียนวางเกลียน <laughs> วางเกลียนวางเกลียน จอดกินกล้วยทอดก่อนนะครับ
Berapa puluh? Dua puluh dua rial.
<laughs>
Dua dua
Jual lah.
Ya.
Jual macam mana?
Kita yang
Lapan dua
lapan dua ringgit.
แปดชิ้น
แปดชิ้น
Tiga ringgit.
สองเหรียญ
สองเหรียญ
Macam tu พอดี
กล้วยทอดนะ Ada pisang saja.
Ya.
Dua
กล้วย
Dua ringgit.
กล้วยน้ำว้า
Dua lah teh.
Dua rapat.
Dua lapek pak.
Pak. Lepas tu nak pak.
ก็สี่เหรียญก็พอแล้ว
Pak ah.
Pak
Pak ada.
pak pak ya.
Pak ya.
Pak ya.
Tak jauh.
Tak jauh mana.
Lima kilo.
Cuma dalam kata jam tu dia tempat terik ya.
กล้วยทอดนะฮะ
Oh.
Terik tu yang apa jam.
ยี่สองเหรียญแปดชิ้น
นี่อร่อยว่ะ
Sedap eh?
อร่อย
อืมโอ้อร่อย
Sedap semua.
อร่อย
Mana sedap tak? Makan ni.
อร่อยอร่อย
อร่อยอะ
อร่อย
รสชาติดีแบบ
กรอบนอกนุ่มใน
Manis manis masin masin tawar-tawar. Sedap.
อืม
Hai?
Dari mana ni?
อ
Patani.
ปัตตานี
ร่อย
Tani, tani.
Patani.
เอาจะชอบคุณแม่แต่เอา
Tani.
อืม
Bangkok.
เอา
Dah.
บอกแล้ว
Jual nak no tak? Jual nak no, nak nak pemisah gitu. Nak nak malah tak jual. อร่อย
Ngomong habis lu. Kam.
Bukan kacang, kacang dia bukan kacang.
Apa?
Ayo, kalau kacang dia boleh.
Kaki tak ada.
ไอไอฟรีไหม
<laughs>
ไอ ฟรี
Ai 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 kopi ni kan bukan.
Air cincau.
เฉาก๊วย
Cau kuih bukan cau kuih, bukan.
Ha?
Cau kuih bukan.
Cincau.
Oh, bukan cau kuih.
โอ้โห
Oh ya kak?
Berapa?
Sangrin.
Hah?
Sangrin.
สองเหรียญ
Tiga.
Tiga.
ทำเพี้ยน
สามเหรียญ
สามเหรียญ bunyi sangเหรียญ <laughs>
นี่นี่เก่ง
อ๋อเนี่ยทริปหน้าไปไหนต่อ
ไม่ไปเนี่ย
สุมาตราอยากไปสุมาตรา
ก็นี่ไงติดธงไทยติดธงมาเลติดธงอินโดสามธง
แล้วก็รับเงินบริจาค
แล้ว
<laughs> มหาลัย คนไทยมาเรียนเยอะ
เนี่ย
จะติดชายแดนเนี่ย มหาลัยประมาณเทคโนโลยีไปแบบดู เว้ยไล่ ไล่เป่า ของเขาได้อยู่ โอ้สวย ตรงนี้จะเป็นข้างทางระหว่าง ปาดังเบซาไปปารีสนะ เขาก็จะมีสวนสัตว์นะครับสวนสัตว์อยู่ ริมถนนนะฮะเป็นสวนสัตว์ที่เปิดให้ คนมาดูนะฮะแล้วก็เหมือนเขาจะเลี้ยงกวางเชิงพาณิชย์ด้วยอ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจ อ่า จะมีกวางจะมี ควาย หลายชนิดอ่ะ อ่าเปิดให้ คนมาชม นะครับก็เป็นแบบ สวนพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ดูดีนะฮะติดถนนเลยติดถนนใหญ่ ไปละหมาดกันก่อนนะครับ
ปัตตานี
ปัตตานี
Jauh mai.
ปัตตานี
ปัตตานี Basika. Dia mula pukul apa sekolah ngaji?
Ada?
Pagi.
นี่
Sekolah
Pukul tujuh.
tujuh sampai pukul dua.
ไอ้เหี้ยถอดเสื้อถอดที่
<laughs>
พุงวิ่งเลย
Oh, ni balik dah ni.
Hmm.
Hmm.
Jauh main ke dia ya.
Hmm, mula di Padang Besar. Di Kangar. Tiga hari lah.
Ni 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 mai bawa ni.
Tiga hari lah.
Ha.
Ni mai rehat.
Rehat. Mai rehat.
Rumah di sini ke?
Hmm.
Rumah sini, kampung sini.
Duduk mana rumah?
Ada?
Jauh sini rumah.
Oh, dalam tu tadi kita main jalan lah.
Oh, ini jalan motor lah.
Yang kampung apa ni?
Kampung Komak.
Koma. Hmm. Itu eh, เด็กเขามาดูจักรยานนะ
แล้วทำไมครับ
อ่าเนี่ยเขาชอบ คือเด็กที่นี่ประมาณบ่ายสองเขาก็เลิกเรียนกันละเขาเรียนน้อยไม่ได้เรียนเยอะเหมือนบ้านเรา
เขาไม่ใช่โดดเรียนใช่ไหม
ไม่
อ๋อเขาเรียนน้อย
บ่ายสองเขาก็เสร็จละ
อ๋อเสร็จ แล้ว
Pukul dua sudah dah ngaji dah. Lepas lepas dah tu buat apa? Main. Ini untuk ngocik. Ngocik lock lock.
โอ้ย
Ngocik. <laughs>
ไม่ใช่ไอ้เจ๋งชื่ออะไร
โกเจีย
ไม่ใช่เจ๋งเลยนะคนเนี้ย
โกเจีย
Kunci ke kunci?
Boleh kunci, boleh.
ไอ้เสียงพูดลายูปัตตานีแต่ว่าทำเสียงแบบ
Ni.
Baru mana?
Ni ni. Kita letak tu lah.
Adik dia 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 panggil nama dia Abang Kocing, Kocing.
Get get dah.
Dek.
Okay, suluh suluh ni, suluh ni.
Adik. Panggil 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 ya star.
Ni.
Abang Kocing.
Ni tak apa. Eh.
Dek panggil nama.
Ha.
Dah.
ระวังระวังรถล้มระวังระวัง
Nah.
Thank you. Nama apa ni? Adam. Adam.
Adam tu nak.
Idris.
Wafi.
Wafi. Ni nama apa?
Ezak. Ezak.
Ezak ni.
Faan.
Faal.
Faan bukan Faan.
Terpanggil tak Abang Kocing?
Faal.
Abang Koceng.
Ah, <laughs> kecil.
Ini nama orang.
Zaidi.
Panggil nak panggil apa?
Cedu, Cedu.
Zaidi, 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 Abang Zaidi.
Ya nama.
โอ้สมมติกอริลล่ามากันสามคน
Sopek.
Ni.
Anas.
Anas.
Anas. Ya Allah.
Ya. ก็ตอนนี้ก็ขากลับแล้วฮะเรากำลังจะเข้าด่านปาดังเบซาร์ ก็มาแวะมัสยิดนะเพื่อมาละหมาดอาบน้ำอะไรก็เดี๋ยวก็เข้าด่านแล้วก็กลับกันละ ก็เสร็จภารกิจนะฮะการปั่นทัวริง ใช้เวลาสามวันประมาณ สองร้อยกิโล เป็นทริปเล็กๆนะที่จัดขึ้น เพื่อเดินทางเรียนรู้ ประสบการณ์ใหม่ๆ